الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเข้าสู่คืนที่10นะครับของการ ละหมาดตะราเวียห์ของเรา นะครับเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ9วันเข้าสู่วันที่10แล้วนั่นหมายความว่า เดือนรอมฎอนจะยังคงอยู่กับเราอย่างมากที่สุดก็คือ อีก20วันนะครับหรืออย่างน้อยก็อีก19วัน นะครับที่เดือนรอมฎอนยังคงอยู่กับเรานะครับแจ้งข่าวดีกับ พวกเราที่พยายาม นะครับในเรื่องของการละหมาดตั้งแต่ค่ำคืนแรกจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยนะครับจะได้รับการบันทึกจากมวลมลาอิกะฮ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ละหมาดตลอดทั้งคืน นะครับซึ่งผลบุญของมันแน่นอนเหลือเกินว่ามหาศาลนะครับ สำหรับคนที่ ละหมาดทั้งคืนนะครับโดยที่จริงๆแล้วไม่ต้องยืนละหมาดตลอดทั้งคืนนะครับแต่ผลบุญที่อัลลอฮฺจะให้นี่มากมายเหลือเกิน และใครก็ตามที่ นะครับยืนละหมาดในยามค่ำคืนนะครับละหมาดตะราเวียห์เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่ามันก็มา ใครยืนละหมาดอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมามินซัมบิยืนละหมาดตะราเวียห์ นะครับโดยกับอีมานโดยกับหวัง ผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺจะอภัยโทษความผิดทั้งหมดที่ผ่านมาให้กับเขา นะครับสองอย่างนี้ในหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดพูดถึงเนี่ยเพียงพอแล้วสำหรับการ ที่พยายามที่จะต้องมาให้ได้ นะครับเพราะผลบุญนี่มันยิ่งใหญ่มาก นะครับ กำลังนึกว่าจะคุยอะไรกับพี่น้องดี บางทีเรามาคุยแต่บ้านเองนี่มันยาก คุยกับเราหัวเราเองนี่อยากเราคุยกับหัวเราเองนี่เราไปคุยข้างนอกคุยง่ายคุยข้างนอกนี่คุยง่ายคุยอะไรก็ได้เขาไม่รู้จักเราหรอก ว่าเดี๋ยวกับเรามึงแรงเลยนั่นมึงไม่ที่มึงแรงเลยนู้นมึง ว่าแรงว่าเรานี่ตำหนึกอะไรแรงอะไร ถึงวันเดียวนี่ ไม่ทันได้เตรียมตัวกันวันเดียวภารกิจมานะครับแจกของกันอะไรกัน นะครับแจกของเดี๋ยวพอมาแจกของบ้านเราก็เป็นตัวแทน นะครับให้กับบ้านเราสักที ก็เอาเป็น story ของเราดีกว่านะ story สัญญาณใหญ่วันกิยามะห์ที่เรากำลังพูดถึงเราพูดถึง 2-3 สัญญาณใหญ่แล้วนะครับคืนนี้เนี่ยนะครับคงมาต่อสัญญาณที่สี่ นะครับแต่ก่อนที่จะพูดถึงสัญญาณที่สี่เนี่ยอยากจะบอกพวกเราว่า ในโลกใบนี้เนี่ยมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เสคนด้วยกัน นะครับกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้เนี่ยมีเสคนนะครับซึ่งเสคนนี้ผ่านยุคของเรามาแล้ว นะครับสองคนเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสองคนเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองคนที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺก็คือ นบีสุไลมานนบีสุไลมานคือกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านเนี่ยเป็นรอซูลด้วยแล้วก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่คือกษัตริย์ของโลกเลย นะครับคนที่สองก็คือ ซุลกอรนัย นะครับกษัตริย์ซุลกอรนัยกษัตริย์ซุลกอรนัยนี่อยู่ระหว่างยุคของนบีอีสากับยุคของท่านนบีมุฮัมมัดอยู่ในระหว่างนั้นนะครับและ story ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็อยู่ที่กษัตริย์ซุลกอรนัยนี่แหละเป็นผลพวงมาจากบุคคลคนนี้ ส่วนกษัตริย์ของผู้ที่ปฏิเสธศรัทธากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เลย นะครับที่เป็นผู้ปฏิเสธก็คือกษัตริย์นัมรูด กษัตริย์นัมรูดก็คือกษัตริย์ที่อยู่ในยุคของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม นะครับและอีกคนหนึ่งเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไรนั่นก็คือ บักตะนัสซอ นะครับนี่คือกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในอดีตที่ผ่านมานะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาเหล่านั้นมีอำนาจมากมายเหลือเกิน ในโลกใบนี้ นะครับแต่คนที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือ ซุลกอรนัยซุลกอรนัยเนี่ยเป็นผลพวงที่ทำให้เราต้องพูดถึงเพราะเราจะพูดถึงสัญญาณใหญ่วันกิยามะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดพูดถึงก็คือ ยะยูดกับมายูดยะยูดกับมายูดเป็นบุคคลเป็นเผ่าพันธุ์นะครับเป็นชื่อเผ่าพันธุ์ไม่ใช่ชื่อคนชื่อเผ่าพันธุ์ นะครับที่ สร้างความเสียหายในยุคนั้นอย่างมากเลยยุคของท่าน กษัตริย์ที่ชื่อว่าซุลกอรนัย ถ้าว่าใช้คำว่าเสียหายเนี่ยยังหน่อยไปกับความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นกับสองเผ่าพันธุ์นี้ ใช้คำว่าชิบหายเลย ก็ว่าได้ นะครับกษัตริย์ไอ้ เผ่าพันธุ์ยะยูดกับมายูดเนี่ยยะยูดกับมายูดเป็นใคร นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่83ลงไปอายะห์ที่83ขึ้นไป นะครับพูดถึงกษัตริย์ซุลกอรนัยพูดถึงยะยูดกับมายูดนะครับที่เป็นเทมาว่า ซูเราะห์กะฮฟีเนี่ยเราควรที่จะอ่านในทุกๆค่ำวันศุกร์นะครับตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดที่ใช้ให้เรากระทำเพื่อที่จะรำลึกถึงเหตุการณ์มากมายที่ได้เกิดขึ้นนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ ยะยูจกับมายูจมันเกิดขึ้นมาตอนไหนล่ะยะยูจกับมายูจมันเป็นใครเป็นเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นในยุคนั้นเลยมันสร้างความเสียหายมากจนกระทั่งว่ากษัตริย์ซุลกอรนัยเนี่ยเดินทางไปที่พื้นที่แห่งนั้นพื้นที่ที่เผ่าพันธุ์ของยะยูจกับมายูจอยู่แล้วคนในพื้นที่แห่งนั้นรำคาญกับความเสียหายที่มันได้เกิดขึ้นของสองเผ่าพันธุ์นี้ที่มันได้สร้างความเสียหายให้คนนั้นก็เลย คนที่อยู่ณตรงนั้นเนี่ยมาพูดกับกษัตริย์ซุลกอรนัยว่าขอให้ท่านเนี่ยจงช่วยพวกเราให้พ้นจากความเสียหายของพวกยะยูจกับมายูจที่ ปรากฏว่ากษัตริย์ซุลกอรนัยบอกว่าโอเคฉันจะทำให้ ตัวลงว่ากษัตริย์ซุลกอรนัยบอกว่าพวกท่านต้องช่วยฉันก็แล้วกันฉันจะไม่เอาค่าจ้างใดๆทั้งสิ้น พวกท่านจงเอาเหล็กล้อมเหล็กมาให้กับฉัน ในหะดีษพูดถึงว่าช่วงที่กษัตริย์ซุลกอรนัยไปนั้นนะครับอยู่ระหว่างสองภูเขาด้วยกัน นะครับแล้ว ยะยูจกับมายูจอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับคนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับกษัตริย์ซุลกอรนัยก็เลยเอาเหล็กเนี่ยมากั้นไว้ระหว่างสองภูเขาด้วยกันมาสร้างเป็นกำแพงเพื่อที่จะไม่ให้ยะยูจกับมายูจนั้นข้ามมาฝั่งนี้ได้ นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยยะยูจกับมายูจมันข้ามมาฝั่งนี้ไม่ได้จริงๆตรงนี้เนี่ยมีรายละเอียดมากในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดที่พูดถึงนะครับแต่ว่าเราจะข้ามตรงนี้ไปเอาเป็นว่าซุลกอรนัยเนี่ยมาสร้างกำแพงกันภูเขาสองภูเขาเพื่อไม่ให้เผ่าพันธุ์ยะยูจกับมายูจมาสร้างความเสียหายให้กับคน นะครับให้กับผู้คนมันไม่สามารถที่จะปีนกำแพงนั้นได้ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องอิลมุลฆอยบ นะครับเป็นเรื่องที่ลึกลับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้ฟังถึงแม้ว่าวิทยาการใหม่ๆในโลกของเราเนี่ยจะมีความก้าวหน้าสักขนาดไหนจะยิงมาจากดาวเทียมเพื่อที่จะแล่ถ้าว่าเราแล่ใช่ไหมครับเราแล่ว่าดาวเทียมนี่มันสามารถที่จะ ยิงลงมาแล่ว่าหลังคาบ้านของใครอยู่พันถือเนี่ยใครอยู่ตรงไหนสามารถที่จะแล่ได้แต่ไม่สามารถที่จะเห็นว่า เผ่าพันธุ์ยะยูจกับมายูจเนี่ยมันอยู่ตรงไหนจะถูกปิดกั้นเอาไว้นั่นคือความลึกลับที่ อัลลอฮ์ทรงปิดบังเอาไว้แต่ว่าในยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดมีอยู่หะดีษหนึ่งที่ได้รายงานโดยท่านหญิงไซนับบินตยะฮ์ซึ่งเป็นภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัด วันหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดเข้าไปในบ้านของภรรยาในสีหน้าที่วิตกกังวลมานบีมุฮัมมัดเข้าไปในบ้านของภรรยาของท่านคนหนึ่งที่ชื่อว่าไซนับในสภาพใบหน้าที่เป็นกังวลมาก ท่านหญิงไซนับรายงานหะดีษนี้ ท่านหญิงไซนับก็เลยถามนบีว่าทำไมครับทำไมครับ ครับไม่ได้คนหญิง ทำไมครับทำไมล่ะ ท่านนบีทำไมเด็กท่านเนี่ยวิตกกังวลจังนบีมุฮัมมัดบอกว่าที่ฉันวิตกกังวลเนี่ยก็เพราะว่ายะยูจกับมายูจเนี่ยมันกำลังจะออกมาได้แล้ว ในยุคนบีนะนบีพูดในยุคนบีโดยเด็กท่านหญิงไซนับบอกว่าท่านนบีเอานิ้วโป้งกับนิ้วเทโยทัดไว้เนี่ย ในสำนวนเนี่ยนบีบอกว่าเอานิ้วโป้งกับนิ้วเทโยทัดไว้ทำเป็นวงกลม ทำเป็นวงกลมแบบนี้ นบีทำเป็นวงกลมแบบนี้เลยแล้วบอกว่ายะยูดกับมายูดเนี่ยมันเจาะรูมาได้เท่านี้เลย เท่านี้เลยนบีว่า เจาะรูมาได้เท่านี้เลยตามสายรายงานของท่านหญิงไซนับนบีก็เลยเป็นกังวลมากนั่น1,400 กว่าปีเลย1,400 กว่าปีเลยจากยุคของท่านนบีจนกระทั่งถึงยุคของเรานั้นวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดกังวลมากในวันนั้น นะครับแต่ในสำนวนหะดีษบอกว่ายะยูดกับมายูดตอนนี้มันกำลังขุดกำแพงนะ เพื่อที่จะออกมาข้างนอกเนี่ย กำลังขุดเมื่อมันเห็นแสงสว่างเมื่อมันเห็นแล้วเนี่ยว่าแสงอาทิตย์มันเห็นแล้ว ในขณะที่มันถูกจับลำไว้ในขณะที่มันถูกปิดไว้นะแต่ว่าตอนที่มันเห็นนั้น ตอนที่มันเห็นแสงแล้วนั้นมันเหนื่อย มันหมดแรงแล้วก็ค่ำพอดีมันไปพักผ่อนพอมันไปพักผ่อนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยปิดไม้ที่มันขุดนั่น แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มันมาขุดไม้ขุดอยู่แบบนี้แหละอยู่แบบนี้แหละตั้งแต่วันโน้นจนกระทั่งถึงวันนี้อยู่ขุดอยู่แบบนี้แหละขุดพอเห็นแสงมันพักขุดพอเห็นแสงมันพักแต่ว่าวันสุดท้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปล่อยมันออกมาเนี่ยหลังจากที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามสามารถที่จะฆ่าดัจญาลได้แล้วที่เราคุยกันวันก่อน นะครับหลังจากที่ท่านนบีอีซาฆ่าดัจญาลได้แล้วเนี่ยนบีอีซาไปพบกับกลุ่มชนมุสลิมที่ได้ร่วมต่อสู้กับดัจญาลในวันนั้นเนี่ย ใบหน้าที่หมองคล้ำมา ใบหน้าของมุสลิมที่ต่อสู้กับดัจญาลวันนั้นเนี่ยด้วยกับความกลัวด้วยกับความกังวลนบี อีซาก็เลยเอามือไปลูบที่ใบหน้าของมวลบรรดามุสลิมที่ร่วมต่อสู้กับ ท่านนบีอีซานะวันนี้แล้วบอกถึงรางวัลการตอบแทนว่าพวกเขาเหล่านั้นจะได้สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ยะยูดกับมายูดเนี่ยสามารถที่จะหลุดออกมาจากที่กักขังของพวกมัน นะครับหลังจากที่มันหลุดจากที่กักขังของพวกมันเนี่ย อัลลอฮฺวะฮีให้ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามด้วยกับความมากของสองเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยนบีอีซาไม่สามารถที่จะสู้ได้ ไม่สามารถที่จะรับมือได้ไม่แปลกเลยกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นกังวล นะครับเพราะความเลวร้ายของมันและก็สร้างความเสียหายของมัน อัลลอฮ์ก็เลยสั่งให้ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามไม่สามารถที่จะสู้ได้กับสองเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยก็เลยสั่งให้นบีมูซาขึ้นไปอยู่บนเขา เผ่าพันธุ์ของสองเผ่าพันธุ์นี้ไม่สามารถที่จะขึ้นไปอยู่บนภูเขานี้ได้นบีอีซาพากลุ่มชนมุสลิมที่ศรัทธาต่อนบีอีซานั้นขึ้นไปบนเขานี้เลย และยะยูดกับมายูดก็ไม่สามารถไปได้ตอนนั้นนะยะยูดกับมายูดเนี่ยในขณะที่มันหลุดออกมานะ ความมากของมันนบีมุฮัมมัดเล่าให้ฟังความมากของสองเผ่าพันธุ์นี้ตอนที่มันหลุดออกมาจากที่คุมขังของมันเนี่ยมันเดินผ่านมาทางดินแดนชามเพื่อที่จะไปยังบัยตุลมักดิส ไปปาเลสไตน์นั่นแหละ ชุมชนแถบนั้นแหละแล้วมันเดินผ่านทะเลสาบตอบารียะที่เราเคยคุยกันว่าที่ดัจญาลถาม ตามีมอัดดารีนั้นว่าทะเลสาบแห้งหรือไม่นะ มันเดินผ่านทะเลสาบนี่แหละด้วยกับความมากของมัน สองเผ่าพันธุ์นี่กินน้ำในทะเลสาบมันจนแห้ง ที่มันเดินลงมาจากภูเขาที่มันหลุดออกมาได้นะทีแรกคนแบบเรานี่ อย่าไปคิดเหนือจินตนาการแหละคนแบบเรานี่แหละ เดินทางมาด้วยกับความมากของมันนะกินน้ำในทะเลสาบที่กินพื้นที่ประมาณ 2-3 ประเทศนะ แห้งเลยน้ำนะความมากของสองเผ่าพันธุ์นี้จนกระทั่งว่ากลุ่มชนที่เดินมาข้างหน้า ชนที่เดินออกมาก่อนนะความใครกับมันฆ่าหมด นะครับด้วยความเลวร้ายการสร้างความเสียหายการสร้างความเสียหายของมันนั้นแล้วคนที่ยกหลายแถวของมันเนาะเมื่อมาถึงทะเลสาบน้ำทะเลสาบเลยน้ำทะเลสาบนั้นแห้งแล้วไม่สามารถที่จะกินได้แล้วแล้วมันก็ถามว่าแหล่งขอนในทะเลสาบตรงนี้เคยมีน้ำเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยมันแห้งแล้ว ชาติที่มันมา ความมาของมันเป็นน้องคิดเลย นั่นเองกองทัพของนบีอีสาไม่สามารถที่จะสู้ได้เลยมันสร้างความเสียหายตอนที่มันเดินมันฆ่ากันหมดเลยคนที่มีอยู่ แต่ตอนนั้นมันพูดว่าตอนนี้มันจะขึ้นไป ฆ่า กองทัพมุสลิมไปอยู่กับท่านนบีอีสานะมันว่าคนนี้มันฆ่าหมดเลยมันก็เลยเอาธนูในสำนวนหะดีษนบีมุฮัมมัดใช้คำว่าธนูแต่ว่าธนูแบบไหนเนี่ยวัลลอฮุอาลัมมันว่าคนนี่มันฆ่าหมดเลยมันจะฆ่าพระเจ้า มันก็เลยเอาธนูนี่ยิงขึ้นไปบนฟ้า ยิงขึ้นไปบนฟ้าเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลูกธนูมันที่ตกลงมานั้นติดเลือด วัลลอฮุอาลัมอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มีใครที่สามารถที่จะตีความได้ติดเลือดลงมากันเลยมันบอกว่านี่มันสามารถที่จะฆ่าพระเจ้าได้เลย ความชั่วของมัน จนกระทั่งว่า ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยกับความมากของกองทัพของสองเผ่าพันธุ์นี้นี่ยะยุดกับมายุดนะนบีอีสาก็เลยยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรงทำลาย สองเผ่าพันธุ์นี้ที่ ให้ทรงทำลายตกลงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำลายสองเผ่าพันธุ์นี้ด้วยกับนอน ด้วยกับนอนเนี่ยมาจ่อที่ข้อ นอนนี่มาจ่อที่ข้อของโบนี้นะของสองเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยจนกระทั่งว่าโบนี้เนี่ยตายเรียบเลยด้วยกับความหมากของมันเนี่ยไม่เห็นดินเลยความหมากไม่เห็นว่าดินเนี่ยโยพันผือตาย ทับถมกันตายด้วยความหมากไม้ตายกับนอนอัลลอฮ์ลงโทษมันด้วยกับนอนนบีอีสาก็ลง มาจากยอดขวนเลยเดียวเนี่ยลงมาไม่ได้ลงมาเนี่ยเหม็น ความเหม็นความหนาวความสกปรกความเมือก ก็เลยขึ้นไปข้างบนล่ะขึ้นไปบนขวนล่ะขึ้นไปบนขวนเลยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์ทรงจัดการกับมายัดของพวกนี้สอบสาบสอบของพวกนี้ที่ว่าตัวเองนี่ไม่สามารถที่จะกำจัดได้ไม่จะจำกัดคือด้วยกับความมากของมันนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยส่งนกลงมานก ในสำนวนหะดีษบอกว่านกเนี่ยข้อของมันเหมือนกับข้ออูฐ เราไปดูว่านกแบบไหนล่ะ นะครับอยู่ในหะดีษซอฮีฮ์นกบินลงมาแล้วก็คาบมายัดของวัวนี้แหละไปทุ่ม ในหะดีษไม่ได้บอกว่าทุ่มที่ไหน ไม่ได้บอกว่าเอาไปทิ้งที่ไหนอาจจะเอาไปทิ้งนอกโลกเอาไปทิ้งที่ไหนไม่รู้ เพราะว่าทิ้งในโลกนี้ไม่รู้จะทิ้งที่ไหนความมากของมันในสำนวนหะดีษก็ไม่ได้บอกว่านกที่บินมาคาบ ศพของยะยูดกับมะยูดสองเผ่าพันธุ์นี้เอาไปทุ่มเนี่ยไม่ได้บอกว่าเอาไปทุ่มที่ไหนวัลลอฮุอาลัมอันนี้ไม่มีใครรู้ จนกระทั่งว่าหมด หลังจากหมดนั้นด้วยกับซากเลยไม่สามารถที่จะลงมาจากควนได้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฝนตกลงมาชำระล้างแผ่นดินนั้นจนกระทั่งว่าเกลี้ยงหมดเลย จนกระทั่งว่าสะอาดแววหมด และฝนที่ตกลงมาในวันนั้นก็คือฝนที่มีความบารอกะห์ ฝนที่มีความจำเริญจนกระทั่งว่า ในหะดีษบอกว่า แม้กระทั่งว่าเมล็ดอะไรจะตกลงไปในดินเนี่ยงอกขึ้นมาหมดเลย งอกขึ้นมาหมดงอกขึ้นมาหมดแม้กระทั่งเมล็ดสักเมล็ดหนึ่งที่ตกลงไป บนภูเขาซอฟา ใครเคยเห็นภูเขาซอฟาบ้างไหมลูก คนที่ไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์จะรู้ว่าภูเขาซอฟานี่มันเป็นควนที่แวว หาไม้ดินนี่ถ้าพูดถึงนั้นทุกเคลือบไว้หมดทุกเคลือบไว้ด้วยกับความแววนั้นเราเดินสะแอระวังซอฟากับมัดว่านะบนภูเขาซอฟาเนี่ยเป็นควนเป็นโลหินเป็นควนเนี่ย บอกว่าถ้าหากว่ามีเม็ดสักเม็ดหนึ่งหล่นลงไปตรงนั้น อัลลอฮ์จะให้มันงอกขึ้นมา อัลลอฮ์จะให้มันงอกขึ้นมาด้วยกับความบารอกะห์ของฝนที่ลงมาชำระล้างมายัด พวกยะยูดและมายูดในวันนั้นนบีอีซาลงมาใช้ชีวิตในโลกนี้ประมาณ40 ปี จนกระทั่งว่าท่านนบีอีซาเสียชีวิตนะครับมีบางรายงานบอกว่า มายัดของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามถูกฝังไว้ข้าง กูโบร์ของท่านนบีมุฮัมมัดวัลลอฮุอาลัมนี่ มีกูโบร์นบีกูโบร์อบูบักรกูโบร์อุมัร นะครับแต่อีกคนหนึ่งในห้องของท่านนบีเนี่ยจะเป็นกูโบร์มายัดของนบีอีซา วัลลอฮุอาลัม นะครับนั่นคือจนกระทั่งว่าเสร็จหมด40 ปีหลังจากยุคที่ท่านนบีอีซาลงมานะครับคายะยูดกับมายูดได้หมดแล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยแหละเริ่มเป็นแบบเดิมแล้วหลังจากนั้น หลังจาก ฝนบารอกะห์ลงมาครั้งนั้น ได้รับความปลอดภัยไม่มีอะไรเลยในยุคของการปกครองของนบีอีซาได้รับความร่มเย็นแม้กระทั่งสัตว์ดุร้ายก็ไม่ดุร้ายความอิจฉาริษยาไม่มีความพอเพียงมีอยู่ในหัวใจของคนจนกระทั่งหลังจากนบีอีซาเสียชีวิตไปหลังจากนั้นเลยอัลลอฮ์จะเริ่มเลย เริ่มลำดับต่อไปเลยหลังจากนี้แหละคือ สตอรี่ที่ยาวมา หลังจากนั้นผู้ศรัทธาเนี่ยเริ่มปล่อยหายไปเลยเริ่มจะไม่มีเลยความชั่วเริ่มมาเลยจนกระทั่งว่าถึงสัญญาณที่10อินชาอัลลอฮ์ นะครับได้แล้วมั้ย นั่นคือเอา story ของยะญูจกับมาญูจเป็นสัญญาณที่สี่หลังจากที่นบีอีสาได้ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ทรงทำลายกลุ่มชนแล้วนี่นะครับหลังจากนั้นก็จะมี story อีกยาวเลย อินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่ามีเวลาที่จะค้นข้อมูล จะได้มาพูดต่อถ้าว่าไม่มีก็ว่าเราว่าทำกันเราเดี๋ยวเราจะทำกันอยู่บางที่ไม่ทันกัน แต่ว่าไปย่างไม่ทันแล้วติดสัญญาณอินชาอัลลอฮ์ นะครับนี่เสียสัญญาณเลยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์